เขาขี่ไปเข้าซอก แล้วก็เดินออกมาหาคนคนมองกันแบบ มองกันเยอะมากอายมากก็เลยจับ ตอนแรกก็ถามว่าตรงนี้แหละมืดๆเนี่ยแหละ แต่คิดว่าไม่ใช่ไงก็มองไม่เห็นด้วย
ไม่ใช่คนที่ขี่ KSR ป่ะ
ใช่
จริงดิ คนที่ขี่ KSR นะ ทำไมวันนั้นมันไม่ใช่อย่างเงี้ย ทำไมวันนั้นไม่ใช่อย่างเงี้ยวันนั้นขี่
แล้วมึงรู้ไง จะถ่ายทำไมเนี่ยพี่เอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกเหรอ
เฮ้ยวันนั้นเขาแซวเราเว้ยจำได้ว่าที่เราขับเต่าคนนี้แหละ
แต่ว่าไง
คนนี้แหละ
คนไหนครับ คนไหนครับ
คนนี้
คนไหนครับ ชี้ครับ
คนนี้คนนี้เลยอ่ะ
คนนี้เหรอครับ
แซวแซววันนั้นเรา
นี่ครับแซวเรา
ขับเต่าไปแซวแซวเว้ยแซวพวกเรา
เขาเคยแซวเรามาก่อนนะครับ คนนี้ อ๋อมากันเยอะ
เห็นตั้งแต่ร้านข้าวต้มแล้ว
ผมจำไม่ได้เลยวันนั้นกับวันนี้คนละเรื่องกันเลย
สวยด้วยเปล่าวันนั้นรู้เหรอ
ไม่รู้ดิ
อะไรครับ
เยี่ยมมาก
อ๋อโอเค
ทาเล็บด้วยวันนี้ทาเล็บด้วย อันนี้ไม่นั่งนี่อายหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปนั่งก่อน
เพื่อนรอแล้ว
เพื่อนเจอทุกวันแต่เราอะเจอวันเดียว โอ้โห จับด้วย
เฮ้ย
ไล่กี่ทุ่มจะเจอเนี่ย
มาเฮ้ยตัวแรมเกียร์มาแล้ว
มาหาพี่
กินผิดไอ้ถั่วแรมเคียโคตรเผ็ดเลย
ตีอะไร
ตีจิ้มปิดตีหนึ่ง
อะไรครับ
กินผิดถั่วแรมเคีย
จะรอมาให้หมดเลยนะ
กินไปกินพริกแรมเคียเข้า
<laughs>
มากันให้หมดเลย
ไปแล้วครับ เพื่อนเราไปแล้วนะครับครับ
เอาแล้วรอตีหนึ่งครึ่ง
ไป
เป็นยังไงครับต่อครับ ความรู้สึกครับ
อันนั้นคือมายา
บรรยายหน่อยครับ คุณต่อ
อันนั้นคือมายาของจริงอยู่ทางนี้
อยากจะบีบคอมันจริง
จะบีบคอใครครับ
บีบคอมัน
มันคือใคร
สองคนเลย
อ๋อ <laughs>
เฮ้ยเว้ยเดินมาเรื่อยกูเลยแต้ว เนี่ยมันมาไงวะ ไอ้แต้วมันเตี้ย
พี่แต้ว
โหเสียเลยเนี่ยเขาได้ยินนี่เสียเลยเนี่ย
เป็นไงครับคุณขวัญ
นี่ชุดสวยสุดแล้วนะมึง
นะสุดยอด
แล้วบรรยาย
เนี่ยชุดสวยสุด
เลยเนี่ย
เลย
แต่งตัว
นี่เริ่มแต่4 ทุ่มเนี่ยแต่งตัวประมาณ โหเกือบ2 ชั่วโมงอ่ะ
ชุดสวยสุด
กินโดนพริกเข้าทำไงหายเผ็ดไหมเนี่ย
เนี่ยไส้กรอกเนี่ย
และนี่คือบรรยากาศแห่ง
เดี๋ยวก่อนไม่ได้ชอบไหม
ค่ำคืนวันนี้ที่บางแสน
หาดวอน
หาดวอนซะแล
วันนี้วัน้ที่เผ็ดมากว่า
ว
กิน